คุซูซังโปลา สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีเป็นภาษาภูฏานค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงทิมพูราชอาณาจักรภูฏานนั่นเองค่ะ ประเทศที่ต้องบอกว่าเขาใช้ความสุขของประชาชนเป็นหน่วยวัด จี ดี พี เรียกได้ว่าความสุขมวลรวมประชาชาติเนี่ย ทันทีที่เราได้มาถึงเนี่ยนะคะ เราก็รับทราบได้เลยว่าทำไมคนที่นี่เขาถึงมีความสุขมากขนาดนี้ World Explorer วันนี้จะพาไปเยือนประเทศเล็กๆบนเทือกเขาหิมาลัย ที่ทำให้คำว่าช้ากลายเป็นพลัง ท่ามกลางภูมิศาสตร์ตั้งคั่นกลางระหว่างจีนและอินเดีย แต่กลับยืนหยัดได้ด้วยความมั่นคง ไม่ใช่เพราะกองทัพ แต่เพราะภูเขาที่โอบล้อม เสียงน้ำที่ไหลผ่านเมือง และพลังงานน้ำที่กลายเป็นอาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์
และตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ที่จะลงแล้วค่ะ เครื่องกำลังจะลงก็กำลังไต่ระดับลงตอนนี้นะคะ มองไปข้างล่างก็มีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลย แล้วก็รับรู้ได้ถึงความหนาว แต่ว่าบนเครื่องมันก็อาจจะยังหนาว ต้องรอลงไปก่อนนะคะ คือเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อเย็นอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเที่ยวมากสำหรับประเทศนี้ เดี๋ยวนุ่มนิ่มจะทำให้ดูตอนที่เขาบอกว่าเป็นวินาทีวัดใจของเครื่องลงนะคะ ตอนนี้มีแต่ภูเขา ข้างหลังก็มีแต่ภูเขา รับรองสวยแน่นอน ระทึกแค่ไหนเดี๋ยวลองดูนะคะ
และนี่คือสนามบินแห่งชาติของภูฏานพาโรค่ะ ตัวสนามบินไม่ใหญ่มาก แต่ที่ใหญ่โดดเด่นตระการตาต้อนรับนุ่มนิ่มตั้งแต่เดินทางมาถึงก็คือภูเขาค่ะ ฉากหลังอันสวยงามพร้อมกับอากาศเย็นหน่อยๆ แต่ว่าสดชื่นมากๆค่ะ มองไปทางไหนก็เห็นสีเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ รันเวย์ที่ว่ายากแล้วปราบเซียนนักบินใช่ไหมคะ แต่มีสิ่งที่ปราบเซียนนุ่มนิ่มต่อนั่นก็คือหนทางการลงจากสนามบินที่ตั้งอยู่บนเขาสูงค่ะ คือรถที่ลงมาก็จะต้องเจอกับทางคดเคี้ยวเลี้ยวไปมาไม่มีทางตรงเลยนะคะ โค้งนี่ก็นับไม่ถ้วนเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าใครที่เมารถก็ทานยาแก้วเมารถกันไว้ก่อนล่วงหน้าเลย แต่จะบอกว่าวิวข้างทางทำเพลินตาแก้เมารถได้ดีมากเหมือนกันนะคะ เราได้เห็นธรรมชาติที่ไม่มีการแต่งแต้มใดๆ วิถีชีวิตที่สงบเรียบง่ายของชาวภูฏาน ทุกอย่างเคลื่อนไปด้วยจังหวะของธรรมชาติจริงๆ สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นนะคะ ก็คือที่นี่ไม่ค่อยมีป้ายโฆษณาใหญ่ๆ ไม่มีแฟรนไชส์ยักษ์ใหญ่ด้วย เพราะว่าภูฏานเนี่ยมีกฎหมายชัดเจนค่ะว่าไม่อนุญาตให้นายทุนนอกมาตั้งธุรกิจ เพื่อที่คนท้องถิ่นเขาจะได้มีรายได้อยู่ ร้านรวงต่างๆ ก็เลยยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิม ที่สำคัญนะคะ ชาวภูฏานเนี่ยยังพูดภาษาอังกฤษได้แทบทุกคนค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษถูกบัญญัติในภาคการศึกษาบังคับนั่นเอง แต่สังเกตอะไรกันอีกอย่างไหมคะ ชาวภูฏานทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยเขายังคงแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ และเพื่อจะให้เราเข้ากันกับที่นี่มากขึ้น เราต้องไปตามหาชุดกันค่ะ ตอนนี้เรามาลอง
Size
คับอยู่นะคะ
Dong dik pa dik
เรามาลองเอ่อชุดประจำชาติของคนภูฏานนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของนุ่มนิ่มเหมือนกันที่ได้มานะคะ <laughs> เขาเรียกอันนี้ว่าคีรานะคะ ส่วนนี้เขาเรียกเดเดกูไม่ใช่เดกูเดกูถูกด้วยค่ะ So do I look like yours?
Yes.
Do I look like Bhutanese?
Yes, yes.
Okay. แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นกันที่ถนนคนเดินค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่เต็มไปด้วยของที่เขาขายพวกฝีมืองานฝีมือคราฟต์ต่างๆ มากมาย รวมไปถึงชุดที่นุ่มนิ่มกำลังใส่อยู่นี่ด้วยนะคะ ก็เพิ่งจะถอยมาใหม่เลยเพื่อให้ดูเป็นสาวภูฏาน เป็นไงคะ สวยไหมคะอืมบรรยากาศก็ดีๆเลยค่ะ Say how how to say hello in in your language? กุสุกุสุกุสุซาโบลาสวัสดีครับ in Thai สวัสดีครับ <laughs> Can can you try can you try?
สวัสดีครับ
Yay! <laughs> Yeah, I know what you're looking. You're looking at some girls over there. แอบมองสาวค่ะทุกคน น้องภูฏานก็แอบมองสาว What's your name? What What's your name? What's your name?
Do you have like nickname, like short name?
Nickname, I call him as Bubu.
Oh, so cute.
Uh, Sage. Sometimes I used to call him
As บูบู
Sage. As
บูบูภาษาภูฏานแปลว่า boy แบบเหมือนเด็กชายบูบู
Yes,
ลาบูบูป่ะ
it's like <laughs>
<laughs> เขารู้ Do you know ลาบูบู
yes, Labubu is famous nowadays, no?
คุณผู้ชมลาบูบู So you ลาบูบู
<laughs>
คนภูฏานนอกจากจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีแทบทุกคนแล้วนะคะ ก็ยังใจดี อัธยาศัยดีมากๆอีกด้วย อ่ะ ไม่เชื่อลองดูค่ะ
It's a walnut.
Walnut.
Yeah,
Walnut
yeah.
กินลูก walnut.
It's nut.
Can can I can I see this walnut? So so how how did you eat?
<laughs>
Can you show me, please?
Show it, show it. How you eat? <laughs>
How how do you eat it?
Actually, like this one is a soft one.
You have you you've got hammer. มีค้อน
Yes,
ด้วย
this one is a soft one. That one is a hard one.
So you have to choose like soft one or hard one?
Yes. That's up to you.
Depends. I I don't know, because if we choose like soft one, the inside will get like tasty or not.
Same.
Oh, so let let can you show me, please? Soft one.
So it's much easier to break it.
Whoa.
Oh,
Whoa.
man must
Wow.
Yeah.
Walnut.
Yes. It's nut. You can taste it.
Wow. Thank you. Let me try. Okay. Mm.
Walnut badam ni.
Yummy.
Yummy.
อืมอร่อยค่ะเออคนที่นี่เขาใจดีเนาะ
Leave you.
เดินผ่านแล้วให้กินวอลนัทด้วยอ่ะ Thank you. One, two, three, cheese. สิ่งหนึ่งที่ชวนให้สังเกตนอกเหนือจากภูเขาผู้คนก็คือสายน้ำที่ไหลผ่านรอบตัวเมือง ภูฏานคือหนึ่งในประเทศที่ใช้พลังงานสะอาดเป็นยุทธศาสตร์ชาติ เขาเริ่มมาก่อนที่โลกจะพูดถึง Net Zero หรือว่าพลังงานหมุนเวียนด้วยซ้ำนะคะ ภูฏานเนี่ยต่างจากหลายประเทศที่ต้องลงทุนเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนผ่านพลังงาน เพราะว่าภูฏานมีทรัพยากรอย่างน้ำอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ภูเขาที่สูงชันน้ำที่ไหลลงมาก็เลยแรงมากๆ เย็นด้วยและที่สำคัญใสปิ๊งเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้พลังงานน้ำนะคะกลายเป็นฐานรายได้ เป็นเครื่องมือทางการทูตและส่วนหนึ่งของระบบความมั่นคงแห่งชาติ แหล่งผลิตไฟฟ้าเกือบทั้งหมดของภูฏานมาจากพลังงานน้ำทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่ำแต่มีเสถียรภาพ และก็กลายเป็นสินค้าส่งออกไปยังอินเดียด้วย กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่ภูฏานส่งออกนะคะถูกขายให้อินเดียประเทศเพื่อนบ้าน และอินเดียเองก็ยังเป็นผู้ลงทุนหลักในเขื่อนขนาดใหญ่หลายโครงการของภูฏานด้วยค่ะ นอกเหนือจากธรรมชาติแล้วนะคะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของภูฏานก็คือวัฒนธรรมและศาสนาที่ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่นี่ และที่นี่ก็คือวัดคึนเรป้อมทาชิโชซอง ที่เป็นวัดด้วย เป็นป้อมปราการด้วย เป็นทำเนียบทรงงานของกษัตริย์ในที่เดียว สร้างครั้งแรกในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด โดยซับดุงงาวังนำเกล ผู้รวมแผ่นดินภูฏาน และกว่า สามร้อย ปีที่ผ่านมาแม้ที่นี่จะถูกบูรณะใหม่หลายครั้งนะคะ แต่ว่าโครงสร้างสำคัญก็ยังคงเดิม ศาสนากับอำนาจรัฐอยู่ร่วมกันโดยไม่แบ่งแยก สถาปัตยกรรมแบบที่เรียกว่าซองของภูฏานเนี่ยไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่มีฟังก์ชันก็คืออย่างที่บอกไปว่าใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม เป็นสำนักงานรัฐ และเป็นป้อมรักษาความปลอดภัยทุกกำแพง ทุกลายไม้ อายุกว่าศตวรรษ มีบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ทั้งเชิงศาสนา การปกครอง สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาและรัฐ วัดคึนเรป้อมทาชิโชนี้ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำวังชูค่ะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำพรหมบุตร ล้อมด้วยภูเขาสูง ท่ามกลางความเงียบสงบ สมกับที่ใครหลายคนเคยได้ยินว่า ถ้าอยากหาความสงบกับธรรมชาติ ภูฏานก็น่าจะเป็นคำตอบที่ใช่ค่ะ ตลอดหลายวันที่นุ่มนิ่มเดินอยู่ในกรุงทิมพูของภูฏาน สิ่งที่นุ่มนิ่มสัมผัสได้ชัดที่สุดก็คือ ประเทศนี้ไม่ได้เร่งรีบแข่งขันกับใครเลย และเพราะเขาไม่เร่งนี่เองล่ะค่ะ เราจึงเห็นหลายอย่างที่ประเทศอื่นมองข้ามไปนานแล้ว เสียงน้ำที่ไหลผ่านเมืองไม่ได้เป็นแค่ความสงบของธรรมชาติ แต่มันคือพลังงานที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ ผู้คนใช้ชีวิตแบบไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรไว้ให้โลกเห็นร้านขายของชำเล็กๆแบบดั้งเดิม ชุดประจำชาติที่ทุกคนต่างสวมใส่ ไม่ใช่เพื่อโชว์ใคร แต่เพราะมันคือส่วนหนึ่งของตัวตนที่อยากรักษาไว้ และเมื่อได้เดินเข้าไปในวัด พระที่เดินอย่างช้าๆ ท่ามกลางความสงบเงียบ ทำให้คิดได้ว่า ความศรัทธาของที่นี่ไม่ได้อยู่ในคำพูดจากบทสวดเท่านั้น แต่อยู่ในวิถีชีวิตที่หายใจไปพร้อมกับภูเขาและสายน้ำจริงๆบางทีภูฏานอาจไม่ได้อยากสอนให้นุ่มนิ่มช้าลง แต่อาจอยากสอนให้อยู่กับจังหวะชีวิตของตัวเอง และความหมายของการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ที่ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดังใดๆเลยค่ะ